สวัสดีครับวันนี้สายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีเราก็ตามติดชีวิตสายเท่าไปถ่ายรูปวัดกันครับ วันนี้ก็จะออกไปถ่าย2วัด ก็น่าจะมีวัดพุม่วงกับวัดหนองชุมพลครับ ไปครับไปลุยกับสายเท่ากันครับไปนี่ครับเริ่มต้นการออกเดินทางถ่ายรูปวัดก็ต้องเติมน้ำมันให้กับมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ ไปครับ ลุยกันต่อนี่ครับเรามาเจอป้ายวัดหนองชุมพลแล้วครับไปครับวัดแรกครับที่เราจะถ่ายรูปไปครับลุยกันครับแล้วก็ทำการขอพระเรียบร้อยแล้วครับพระอนุญาตให้เราถ่ายรูปนะครับโอ้แล้วดูครับโบสถ์วัดหนองชุมพลนี่สวยงามครับ ไปครับไปเดินถ่ายรูปกันครับโอ้โหรูปปั้นนี่สวยงามจริงครับอยู่หน้าโบสถ์นะครับนี่ครับเป็นเศียรพระโอ้งดงามครับนี่ครับบริเวณหน้าโบสถ์แล้วก็มีพระประธานอยู่โอ้สวยงามครับโอ้บริเวณโบสถ์กว้างขวางครับแล้วก็โบสถ์สวยงามมากๆครับที่วัดหนองชุมพลนะครับไปครับไปดูจุดอื่นกันต่อครับบริเวณในป่าหลังวัดหนองชุมพลยังมีพระพุทธรูปครับเป็นปูนปั้นนะครับโอ้สวยงามครับแล้วอยู่ในป่าเลยครับป่าหลังวัดดูครับมาดูบรรยากาศครับโอ้โหร่มรื่นมากครับก็บริเวณหน้าโบสถ์ก็จะเป็นโรงเรียนวัดโรงเรียนบ้านหนองชุมพลนะครับนี่ครับเป็นทางเข้านะครับโรงเรียนนี่เป็นบริเวณโรงทึมครับก็มีต้นไม้มีพระพุทธรูปตั้งอยู่เรียงรายครับก็มีโรงอาคารอยู่ครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับแล้วก็มีศาลาให้นั่งอยู่3ศาลาครับแต่ต้นไม้ร่มรื่นมากครับวัดหนองชุมพลแห่งนี้ครับแล้วก็นี่ก็คือพระประธานครับสวยงามครับตั้งอยู่เรียงรายเลยครับด้านนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านหลังก็จะเป็นศาลาระฆังครับโอ้งดงามครับทางหลังท้าวเวสสุวรรณก็จะเป็นศาลาระฆังนะครับนี่โอ้ข้างในก็มีระฆังครับเราเข้าไปชมกันครับภายในศาลาระฆังก็มีระฆังมีกองครับโอ้แล้วด้านหลังระฆังก็จะเป็นพระพรหมสีหน้านะครับโหงดงามครับก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าวัดนะครับก็มีต้นไม้เรียงรายครับนูนโบสถ์ครับที่เราพาไปชมมานี่ครับเดี๋ยวเราไปดูสระน้ำแล้วก็ศาลาอยู่ตรงหน้าวัดกันครับว่าเป็นยังไงก็จะมีพระครูเสรีครับแล้วก็หลวงพ่อโตครับแล้วก็หลวงพ่อทวดนะครับโอ้ตั้งอยู่บริเวณหน้าโบสถ์ครับเป็นศาลาครับโอ้สวยงามวัดก็จะมีสระน้ำครับโอ้ แล้วก็ นี่ครับ สวยงามครับแล้วก็เขาอีโก้ครับ งดงามครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ใช้เวลาถ่ายรูปวัดหนองชุมพลไปประมาณสัก40กว่านาทีได้ครับเกือบ50นาทีครับ ไปครับไปลุยวัดที่2กันต่อครับไปแล้วก็มาถึงวัดพุม่วงครับออกมาจากวัดหนองชุมพลมาแล้วก็วิ่งตามถนนใหญ่มาเลยครับแล้วก็จะเจอครับวัดพุม่วง ไปครับไปลุยถ่ายรูปกับสายเท่ากันต่อครับบริเวณทางเข้าวัดพุม่วงนะครับ นี่ครับก็จะมี ศาลาพระพรหมสีหน้าครับแล้วก็ทางขึ้นครับก็ จะมีตัวอาคารแล้วก็ มีถนนให้วิ่งขึ้นไปครับไปครับลุยครับขึ้นมาแล้วก็มาจอดแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ศาลานะครับ นี่ก็จะเป็นศาลาครับ เหมือนกันครับ โอ้สวยงามครับน่าจะเป็นกุฏิของพระนะครับ โอ้ ร่มรื่นครับมีต้นไม้จะเป็นพระเจ้าตากนะครับตั้งอยู่ครับมีศาลา ก็เป็นบริเวณทางขึ้นครับนี่ก็ เป็นศาลาครับ แล้วด้านโน้นก็มีทางเดินไปครับ โอ้สวยงามครับนี่ทางเดินขึ้นครับห้ามรถทุกชนิดวิ่งผ่านครับ ก็น่าจะเป็นทางขึ้นไปโบสถ์นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ทางเดินขึ้นไปชมโบสถ์โอ้โห ก็เป็นพญานาคยาวเลยครับโอ้สวยงามจริงครับ ร่มรื่นนะครับต้นไม้เต็มหมดครับ ไปครับเดินลุยกันต่อขึ้นมาก็จะเป็นเศียรแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะครับโหสวยงามครับ มีศาลา ให้นั่งพักนะครับโห งดงามครับอยู่บนเขานะครับ บริเวณโบสถ์นะครับอยู่บนยอดเขาเลยครับโหสวยงามครับ แล้วก็ทางขึ้นก็จะเป็น บันไดพญานาคครับ โอ้ เดินขึ้นมาไม่ไกลครับ สวยงามครับไปครับลุยถ่ายรูปกันต่อครับบริเวณในโบสถ์โอ้ งดงามครับ สวยงามจริงๆครับ อยู่บนยอดเขาเลยครับโบสถ์แห่งนี้ โบสถ์ที่วัดพุม่วงนะครับ บันไดทางขึ้นโบสถ์อีกหนึ่งทางนะครับ ก็ต่อจากพญานาคที่เราขึ้นมานะครับหรือว่าเราจะเดินขึ้นมาทางนี้ก็ได้ครับ เราก็เดินลงจากโบสถ์ครับ นี่ครับ ตอนแรกเราขึ้นทางพญานาคทางนู้นแต่เราลงทางนี้ครับ วันนี้ก็เก็บได้2วัดครับวัดพุม่วงกับวัดหนองชุมพลครับ โอ้วัดพุม่วงก็ร่มรื่นครับนี่ อยู่ด้านหน้าโรงทึมนะครับนะครับวันนี้ก็ สายเท่าก็ อยากให้รู้ครับว่าสายเท่าออกมาถ่ายรูปวัดเป็นยังไงวันนี้สายเท่าออกมาตั้งแต่3 โมงเช้า ก็เสร็จภารกิจก็5 โมงกว่าๆครับนะครับกลับไปกินข้าว <laughs> หิวข้าวแล้วครับวันนี้ก็สวัสดีครับ